บริษัทเทลสกอร์จำกัดหนึ่งในผู้นำด้าน Influencer Marketing และผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม Tellscore จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว Thailand Influencer Awards 2023 TIA 2023 ณ True Digital Park โดยเป็นงานประกาศรางวัลผู้ทรงอิทธิพลทางความคิดและ Influencer และ Influencer แคมเปญแห่งปี ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 ภายใต้คอนเซปต์ Glow and Grow เฉิดฉายและเติบโตไปด้วยกัน และขยายรูปแบบงานด้วยเวที Discussion Panel จาก Speaker แนวหน้าในวงการมากกว่า 30 ท่าน ซึ่งในปีนี้เปิดขายบัตรให้คนทั่วไปเข้าร่วมงาน สามารถซื้อบัตรจองบูธได้แล้วที่ www.thailandinfluencerawards.com โดยงาน Thailand Influencer Awards 2023 กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 16 กันยายน 2023 ณ ไอคอนสยามหอชั้น 7
คือตัวแบบใจความสำคัญของตัวงานนะคะ จะมีวัตถุประสงค์อยู่จริงๆเนี่ยสองสามอย่างนะคะหนึ่งก็คือว่าแน่นอนเรื่องของการ build community นะคะ ก็คือว่าสร้าง community creator สร้างส่งเสริมinfluencer ของแบบที่อยู่ใน community นี้นะคะ ให้เป็นหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็ให้แชร์ความรู้นะคะ อันนี้อันดับแรกเลยนี่คือความหมายของการ build community นะคะ อันดับที่ 2 ก็คือเรื่องของการ ร่วม shape นะคะ ร่วมสร้างมาตรฐานของคอนเทนต์ที่ดีนะคะ ซึ่งคอนเทนต์เนี่ยค่ะมีformat แล้วก็รูปแบบใหม่ทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความจำเป็นที่จะต้องแบบช่วยกันเรียกว่าทำนุบำรุงเนาะว่าคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยมีแบบอย่างเป็นยังไงนะคะ แล้วการที่ 3 แน่นอนเรื่องของการแบบเฟ้นหาคนคุณภาพนะเฟ้นหา influencer creator ที่เป็นน้ำดีนะคะ สร้าง Impact นะคะก็คือว่าเรียกว่าทรงพลังในทุกๆด้าน แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่หวังดีต่อเรียกว่า follower ด้วยค่ะ ปีนี้นับว่าถ้ากรรมการยังนั่งอยู่ข้างๆเราเนี่ยนะคะ จะบอกเลยว่าเห็นด้วยกับการที่ว่าคัดเลือกยากขึ้นนะคะ เพราะว่าความหลากหลายค่ะ คือไม่ใช่แค่มี channel ใหม่ๆ อย่างโซเชียลมีเดียใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีผู้เล่นใหม่ๆนะคะ เช่นสื่อเก่าลงมาเป็นครีเอเตอร์เองครีเอเตอร์รุ่นน้องขึ้นมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เบอร์หลักนะคะ Public Figure มาเป็นครีเอเตอร์เองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าลงคะแนนกันหลายชั่วโมงหลาก session มาก ๆ เลยค่ะ ก็ถือว่าปีนี้ถือว่าการลงคะแนนสนุกที่สุดก็ว่าได้ค่ะ ไฮไลท์เนี่ยนะคะ วันนี้เนี่ยเราตื่นเต้นมากนะคะ ที่จะมาแชร์เรื่องของแบบไฮไลท์ เมื่อกี้เนี่ยหลายท่านจะเห็นไปแล้วนะคะ ข้อหนึ่งก็คือว่าเรามี discussion panel นะคะ ซึ่งจะจับ 9 ประเด็นนะคะ แล้วก็ 9 เทรนด์โลกนะคะ เรียกว่าเป็นแบบ เสวนาก็ว่าได้เนาะที่จะนั่งกันบนเวทีพร้อมกันเลยค่ะ ทั้งแบรนด์แล้วก็ทั้งอินฟลูเอนเซอร์นะคะ อยู่บนเวทีเดียวกันถกประเด็นเรื่องของแบบ อุตสาหกรรมหลักๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ EV ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Digital Foresight นะคะเรื่องของ Sustainability นะคะเรื่องของต่างๆ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องโดยตรงกับ Influencer หรือ Creator ยังไง แต่ว่านี่แหละค่ะคือการขับเคลื่อนด้วย Soft Power ค่ะ ปีนี้นะคะเป็นปีแรกเลยค่ะที่ Thailand Influencer Awards ของเรานะคะหรือว่า TIA 2023 นะคะมีการเรียกว่าจำหน่ายบัตรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตื่นเต้นมากแล้วก็อยากเรียนเชิญนะคะทุกท่านให้ร่วมมาอุดหนุนบัตรนะคะเท่ากับอุดหนุนวงการอินฟลูเอนเซอร์เราด้วยค่ะเพราะตรงนี้นะคะทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเรานำไปขับเคลื่อนนะคะงานครั้งนี้แล้วก็เรียกว่าสร้างรางวัลสร้างขวัญกำลังใจนะคะเอามาจัดงานให้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ย drive ต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเรื่องบัตรอันนึงแล้วก็เรื่องพื้นที่บูธนะคะพื้นที่บูธนี่สบายๆค่ะถ้าเกิดว่าแบรนด์ไหนนะคะอินฟลูเอนเซอร์ท่านใดหรือว่าเรียกว่า สิ่งใดๆก็แล้วแต่นะคะแบรนด์ต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถคุยกันได้ค่ะเดี๋ยวจัดพื้นที่ให้ค่ะคาดหวังมากน้อยแค่ไหนกับงาน TIA 2023 เนาะก็เรามองว่าเราคาดหวังเท่าๆกับอุตสาหกรรมคาดหวังเราดีไหมคะอาจจะเป็นคำตอบกลางๆนะคะคือเศรษฐกิจอินฟลูเอนเซอร์หรือครีเอเตอร์เนี่ยค่ะโตขึ้นทุกปีนะคะประมาณ 3-40% นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยค่ะว่าเป็นอุตสาหกรรมที่กำลังโตด้วยอัตราเร่งนะคะเพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยก็อาจจะถูกคาดหวังเยอะด้วยเหมือนกันนะคะให้สามารถที่จะช่วยขับเคลื่อนนะคะในฐานะที่เป็นพี่เลี้ยงน้องๆประมาณเกือบแสนคนเนี่ยค่ะในแพลตฟอร์มแล้วก็ เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ได้รับรางวัลเนี่ยไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขับเคลื่อนกันไปด้วยกันค่ะเพื่อให้เติบโตเป็นเปอร์เซ็นต์เรียกว่า double digit ร่วมกันค่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากติดตามกันนะคะหรือว่าจองบัตรซื้อบูธต่างๆเนี่ยสามารถที่จะติดตามนะคะที่เว็บไซต์นะคะ www Thailand Influencer Awards เติม s นะคะ .com นะคะเข้าไปถึงเนี่ยมีทั้งรายละเอียดแล้วก็มีเรื่องของการดูบัตรดูพื้นที่บูธหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเป็นความตื่นเต้นที่เราอยากชวนนะเข้ามางาน Thailand Influencer Awards นะคะ 2023 นะคะหรือว่า TIA 2023 ที่ไอคอนสยามชั้น 7 นะคะวันที่ 16 กันยายนปีนี้นะคะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงครึ่งยาวไปถึง 6 โมงนะคะถ้าใครอยากจะอยู่ต่อนะคะ mingle ต่อเนี่ยเรามีปาร์ตี้พิเศษนะคะ 6 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะมี after party networking กันด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ